คลิปนี้สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่เนาะที่ต้องการสร้างรายได้จากคลิป Reels เนาะจากทาง เฟสบุ๊ค เนาะ เราต้องรู้ก่อนว่ากฎระเบียบข้อห้ามเขามีอะไรบ้างเนาะเพื่อนเนาะข้อนี้สำคัญมากกฎระเบียบชุมชนนะ เดี๋ยวเพื่อนไปดูนะว่ามีอะไรบ้างกฎระเบียบชุมชนนะ ดูตามนี้นะ แอป เฟสบุ๊ค ของเรานะ เราเข้าไปที่ขีด3ขีดนะเพื่อนตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ การตั้งค่าตรงเฟืองเนี่ยเนาะ ตรงนี้นะเข้าไปนะ แล้วเข้าไปดูตรงนี้เลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับผม เลื่อนมาตรงหัวข้อ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆมาตรฐานชุมชนเนาะเพื่อนๆคลิกเข้าไปปุ๊บ เห็นไหม มาตรฐานชุมชนของทาง เฟสบุ๊ค เขาเนาะเพื่อนๆเข้าไปอ่านดูนะ ว่าเขามีอะไรบ้างนะเห็นไหม เลื่อนอ่านไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามีคนเล่นอยู่ประมาณกว่า 2,000 ล้านคนไหม ทาง เฟสบุ๊ค เนาะเนี่ย ไปดูกฎระเบียบเขานะเลื่อนมาเลื่อนมานะ เลื่อนมาเลื่อนมา นี่เพื่อนๆมาตรฐานชุมชนเนาะมีอะไรมั่งนะเนี่ยไปดูเนื้อหาที่ไม่เหมาะที่ไม่ได้รับอนุญาต คนที่จะต้องเล่นคลิป Reels ต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปเพื่อนนะ พฤติกรรมที่เกี่ยวความรุนแรงก็ไม่ได้นะ การยุยงปลุกปั่นก็ไม่ได้นะเห็นไหม การร่วมมือการส่งเสริมการทำอันตรายอาชญากรรมก็ไม่ได้เพื่อนนะสินค้าและบริการที่ถูกจำกัดเนาะ การคือโฆษณาเกินจริงนั่นแหละและการฉ้อโกงและการหลอกลวงก็ไม่ได้เพื่อนนะเห็นไหม การฆ่าตัวตายการทำร้ายตัวเองการแสวงหาประโยชน์ทางเพศเนาะอันนี้ก็ไม่ได้นะ การใช้งานที่ไม่เหมาะสมและภาพโป๊เปลือยของเด็กนะเห็นไหมไม่ได้และการแสวงหาประโยชน์ทางเพศสำหรับ จากผู้ใหญ่เนาะ และการกลั่นแกล้งการคุกคามการแสวงหาประโยชน์จากมนุษย์และการละเมิดความเป็นส่วนตัวเมื่อเนาะ เนื้อหาก็คือที่ไม่เหมาะสมเนาะก็คือคำพูดที่แสดงความเกลียดชังเนาะเนื้อหาที่รุนแรงและโจ่งแจ้งภาพโป๊เปลือยของผู้ใหญ่และกิจกรรมทางเพศก็ไม่ได้นะการชักชวนในเรื่องเพศเนาะ เนี่ย ความสมบูรณ์และความถูกต้องความสมบูรณ์และความถูกต้องของบัญชี หรือการสแปมเนาะ ความปลอดภัยบนโลกไซเบอร์พฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจเนาะคือการอย่างเช่นการเรากดไลค์กดแชร์บ่อยๆทีๆเนี่ย อาจจะโดนบล็อกได้นะเมื่อเราคือคนเขาหาว่าเราเป็นสแปมเนาะ กดไลค์ทีๆก็ไม่ได้กดคอมเมนต์ทีๆก็ไม่ได้แล้วก็กดแชร์ทีๆก็ไม่ได้เพื่อนนะ การให้ข้อมูลผิดนะการให้ข้อมูลผิดนี่ก็ระวังนะสอนได้ไปผิดผิดนี่ก็ไม่ดีนะเพื่อนนะ และการเคารพสิทธิทางปัญญานะทรัพย์สินทางปัญญาเนาะเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพเนาะหรือว่าเรื่องเสียงเพลงนะเพื่อนเนาะนั่นแหละก็ระวังกันนะ สำหรับเสียงเพลงนี่ ใส่ได้สำหรับคน ที่ไม่เปิดการสร้างได้นะแต่สำหรับคนที่เปิดการสร้างได้คนใหม่ห้ามใส่เสียงเพลงนะเพื่อนเนาะ แต่ในส่วนคนเก่าถ้าเขาได้รับเชิญแล้ว ใช้ได้เพื่อนต้องให้เราได้รับเชิญก่อนนะถึงจะใช้ได้นะเสียงเพลงทางคลิป Reels นะเพื่อนนะ ฝากไว้เนาะก็ไปดูนะเพื่อนเนาะ ไปหาอ่านดูกันนะ ว่าเขามีอะไรบ้างเพื่อนเนาะ โอเคครับคลิปนี้คงจะมีสาระไม่มากก็น้อยเพื่อนนะ ก็ขอฝากไว้นะครับผมสวัสดีครับ